พี่เขาบอกเนาะคือ เราเริ่มจากการคุยเป็นเพื่อนร่วมงานมานะครับแล้วก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆมาเป็นปีกว่าอย่างเงี้ยครับจนปีกว่าเนี่ยก็คือเพิ่งเพิ่งจะอย่างที่อย่างที่ผมให้สัมภาษณ์ครั้งที่แล้วก็เพิ่งจะตกลงชอบพอกันทั้งสองคนนะครับผมแล้วก็มันก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกสักนิดนึงคือคือผมคือผมเข้าใจแหละว่ามันเป็นยุคที่แบบอะไรก็เร็วไปหมดเนาะแต่ผมแค่รู้สึกว่าเอ่อความสัมพันธ์คนเราอ่ะมันมันมันไม่ว่าจะยุคไหนอะครับถ้าจะให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมันก็ต้องเป็นมันก็ต้องใช้เวลานะครับผม
แต่ว่าเราก็รอได้ใช่ไหมคะ
ผมมารอได้ แต่ผมไม่อยากให้พี่เขารอนาน
แล้วเราจะเร่งยังไงเราจะเร่งเราจะเร่งฝีพายยังไงคะ
อะไรนะครับ
จะเร่งฝีพายยังไงถ้าเกิดไม่อยากให้พี่เขารอนาน
โอ้มันตอบยากกว่าพี่ <laughs> มันมีปัจจัยในชีวิตหลายอย่างมากๆเลยที่เราต้องมันต้องให้ให้ให้ชัวร์จริงๆครับผม
เออ
แสดงว่าเรามีแผนในใจไว้แล้วหรือเปล่าคะแบบนี้
แผนในใจอย่างเช่น
แผนในใจแบบอยากจะ
จะขอ
เป๊ะเลยอยากจะขอเป็นแฟนเลยหรือเปล่า
โอ้เป๊ะเป๊ะอาจจะไม่ไม่มีเป๊ะหรอกครับพี่มันต้องยืดหยุ่นเนาะเรื่องพวกนี้
แต่ว่าไม่นานเกินรอ
เอ่อ ไม่นานเกินรอเหรอเออก็ต้องแล้วแต่พี่เขาครับแล้วแต่พี่เขาครับ
อย่างอย่างการเข้าไปคอมเมนต์แซวใต้ภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นหนึ่งในวิธีการของเรา
ครับ ก็ครับผมก็หยดหยดลงทุกๆวัน
เออคนคนตอนนี้ทุกคนเฝ้ารอว่าเวลาลงรูปกันแล้วเราสองคนจะเม้นอะไรกัน
ครับผมครับผมก็ก็ เท่าเท่าที่เราคิดออกแล้วกันคือเราก็ไม่ได้อยากไป คือบางทีผมก็กลัวนะครับกลัวกลัวในแง่ที่ว่า ไม่รู้ทำไปเยอะๆแล้วมันจะเป็นการกดดันอะไรหรือเปล่าเพราะฉะนั้นผมก็จะเอาเท่าที่เท่าที่โอเคแล้วกันครับผม
แสดงว่าเราเรายังมีความเกรงใจ แอฟอยู่
แน่นอนครับแน่นอนครับคือต่อให้ต่อให้วันหนึ่งจะคบกันเป็นแฟนแต่งงานกันไปแล้วสุดท้ายผมว่ามันก็ต้องยังมีความเกรงใจอะไรกันบางอย่างอยู่ครับ
เบลเบลเบล
คิดยังไงบ้าง <laughs> ก็เดี๋ยวจะไม่ค่อยถอดแล้วนะครับผม
ถอดได้ค่ะถอดได้
อะไรนะอะไรนะครับ
แม่บอกถอดได้
อ๋อแล้วแต่ผมครับครับครับก็ก็แต่แต่จะเบาเบาลงแต่จะเบาลงเบาลงครับ
นนท์อย่างการไปเปิดตัวกับเพื่อนๆของพี่แอฟเป็นยังไงบ้างคะเออกับแซวไหมไปเปิด
โอ้ทุกคนทุกคนน่ารักมากครับแล้วก็ เหมือนเพื่อนๆของพี่แอฟเขาจะแซวพี่แอฟไปแล้ว